มาแม่เอ้ย กูก็สิทธิ์ มีอาจารย์ อยู่หนึ่งบาง น้องกูผิด คิดประหาร กูชอบ น้องกูบอกผิด คิดประหาร ดาบนั้น คืนสนอง
องค์จักรพรรดิพนมไพรใช้สายเลือดของตัวเอง ด้วยราชปฏิญาณ ที่ให้ไว้
กูจะเล่นศึกกับพวกปัญจลา ไอ้ศักดาพาเมืองไอ้สิงห์ดำ
พระเจ้าค่ะ
มึงจงเตรียมกองทัพนำพลพรรคทั้งหมดรวมเป็นสองหมื่นนาย เพื่อเข้าโจมตีไอ้พวกปัญจลาหน้าโง่ ไอ้ศักดาพาเมือง มึงนำพลหนึ่งหมื่นนายเข้าไปลบลุกไล่พวกมันให้เข้ามาติดกับพวกเรา ส่วนไอ้สิงห์ดำ ลุมพาง เตรียมรับศึกพวกมันเข้าไว้ นำหอกและเหลาสิ่งมีคมไปฝังไว้ในหลุมพรางเมื่อไอ้พวกปัญจราหน้าโง่มันหนีเข้ามาติดกับก็ให้มันตายหลุมในหลุมพรางอย่างหมาข้างถนน
รับที่เก้าพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าพระยะค่ะ
ศึกครั้งนี้ถ้าความลับรั่วไหล ไม่ว่าเกิดจากปากไอ้อีตนใด กูจะตัดหัวพวกมึงด้วยมือของกูเอง
สิงห์คำรณสิงหเดช
พระยะค่ะพระองค์ท่าน
ได้ยินจากปากองค์จักรพรรดิพนมไพรแล้วใช่ไหม
พระยะค่ะ
มึงเรียกไปเตรียมอาหาร หนึ่งหมื่นนาย ไปขุดหลุมพราง
เราได้เก้าพระยะค่ะ